อ่าสวัสดีครับ สวัสดี คุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็ นี่ครับผมจะพาน้องพลอยนะครับ มาเดินเล่นออกกำลังกายนะครับผมก็วันนี้ก็ มาต้มยานะครับ เป็นยาสมุนไพรนะครับผม ถอยถอยถอย ไอเมื่อกี้ก็รอบแรกก็จะเป็นน้อง นำโชคนะครับ ต่อมาก็จะเป็นน้องเสาห้านะครับ อันนี้จะเป็นน้องพลอยนะครับ แต่น้องบอมปุ้ยไม่ได้ออกนะครับ ผม ก็ อันนี้ก็เย็นแล้วครับ ก็ นี่ครับผมจะเป็น ตรงที่ สากยานะครับ ผมยาสมุนไพรนะครับ ผม คือ ต้มเสร็จเราก็เอาอุ่นๆนะครับ มา สาดใส่ตรงที่เขาเจ็บขาถอยมามามา การก็ดีขึ้นครับผม ก็ไอ ยาที่เป็นน้ำมันนวดนะครับพอดีลูกชายก็ กับลูกสาวก็เท เล่นหมดนะครับ ผมก็ ต้องไปหา ไปหาซื้อครับเขาเรียกน้ำมันเซนลุกนะครับน้ำมันเหมือนน้ำมันมวยนะครับ ผมก็ มานวดตรงที่ ช้างแบบขาแบบแข็งนะครับ ที่แบบเดินแข็งๆนะครับ ก็ พอดี ซื้อมานะครับ ลูกชายก็ พากันเทเล่นหมดนะครับ ตอนเช้าก็ ตอนเย็นยัง สั่งเขาอยู่ครับ ของน่าจะมาพรุ่งนี้นะครับผม น้ำมันเซนลุกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสวนของ ของคุณแม่นะครับ ที่ผมมาปลูกหญ้านะครับ ผมก็ ตัดหญ้าสวนนี้ทุกวันนะครับ ผม สวนที่ผมปลูก ปลูกนะครับผม นี่ครับ เริ่มร้องแล้วครับผม น้องนำโชคเริ่มร้องถอย ถอยมา ถอยมวย นี่ครับผมก็เริ่มอาการก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ก็ควันควันอุ้ยก็เพิ่ง ทานข้าว ตอนเช้านะครับ ตอนเที่ยงก็ กลับมาจากตัดอ้อยนะครับ ก็ ยังไม่ได้ทานอะไรครับ กินแต่เอ็มร้อยนะครับ ผมกับสปอนเซอร์นะครับ อากาศมันร้อนครับผมนี่ครับดูเขาเดินครับ อากาศ เริ่มดีขึ้นไปตามระดับครับผมยาสมุนไพรนะครับถอยมามามา น้องนำโชคลงแล้วครับถอยมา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  เดี๋ยวก็รีบกลับก่อนเดี๋ยวโซ่ขัดมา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  รีบมา ไอ้ยาดุไว้เยอะเนาะเจียงเนาะ ก็วันนี้ก็ฝาก ดูไลฟ์สดนะครับผมช่วง น่าจะประมาณหกโมงกว่าๆนะครับผม ช่องพลายเสาห้านะครับฝากคุณแม่นะครับผมก็ช่วย ให้คะแนนต่อเติมลงช้างนะครับ คนละห้าสิบยี่สิบคะแนนก็ได้ครับผมถอยมามามา มา มา นี่ ฮึ การก็ ดีขึ้นตามลำดับครับผม เป็นแค่สองวันนะครับ เฮ้ย ครับผมเอาละเออกันนี่ ในกันขนาดพื้นกี่เบื่อ เบียนมวยฮี ฮีฮี ฮีฮี เฮ้ย อันนี้ก็เป็นน้องพลอยนะครับผม ใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ ใน ช่องพลายเสาห้าผมจะ ติดกับแบบเขาจะอยู่ด้วยกันกับ น้องนำโชคนะครับเฮาเน่งเฮา ขาก็เริ่มดีขึ้นครับผม เฮ้ย ดูครับผม ก็ เดินออกกำลังกายตอนเช้าตอนเย็นนะครับผม ดูขาหลังนะครับก็เริ่มเริ่มงอได้นะครับ ดูครับเริ่ม จะเข้าปกติแล้วครับ ก็ฝากด้วยนะครับผม ฝากช่องเล็กๆนะครับผมช่องพลายเสาห้านะครับ ก็จะอัปเดตทุก ทุกเชือกนะครับให้ดูนะครับผม ที่อาการไม่ดีไม่สบายนะครับผมก็อยากจะให้การดีทุกเชือกนะครับผม ฝากด้วยนะครับผมฝากติดตามกดไลค์เยอะๆกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับผมกดรัวๆนะครับผม กับช่องเล็กๆนะครับผมช่องพลายเสาห้าครับ อ่าสวัสดีครับ